สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป้าแต้จะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีต้นนี้ค่ะ บอนสีต้นนี้นะคะ มีมาในนามชื่อลูกไม้นะคะ อ่าซึ่งเป็นลูกไม้ผสมกับอะไรนั้นป้าแต้ก็ยังไม่ทราบชื่อที่แน่นอนนะคะ แต่ว่าป้าแต้เห็นว่ามันสวยดีนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็เลยอยากจะพามาให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะใบของเขาแต่ละใบกันเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ อ่าตอนที่ป้าแต้ได้มานะคะ ใบแรกๆนะคะ ก็จะนะคะเป็นประมาณนี้นะคะ จะมีใบนะคะเป็นรูปหัวใจนะคะ นะคะ มีหูที่สูงค่ะ นะคะ เส้นกระดูกของใบนะคะจะเป็นสีขาวเลยค่ะ นะคะ พื้นใบตอนแรกก็เป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มกัดสีนะคะเป็นสีแดงนะคะ เม็ดสีแดงนะคะ เริ่มกระจายไปทั่วใบนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีอ่าเรียกว่าอะไรนะคะ อ่าช่องว่างระหว่างหูนะคะ รอยหยักระหว่างหูนะคะ จะยังหยักไม่ถึงสะดือนะคะ นี่นะคะสะดือ นะคะ แล้วก็จะมีอ่าเส้นโยงสีแดงนะคะ จากรอยอ่าหยักระหว่างหูนะคะ โยงมาจนถึงสะดือเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ นะคะ อ่าพอเขาแตกใบใหม่นะคะ แตกหลอดใหม่ขึ้นมานะคะ ใบเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะเป็นแบบนี้มาเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เป็นพื้นใบที่เป็นสีแดงนะคะ ทั้งใบนะคะ มีขอบใบที่เป็นสีเขียวนะคะ เพียงเล็กน้อยนะคะ แต่เส้นกระดูกของเขานะคะ ยังเด่นชัดเป็นสีขาวอยู่นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะเป็นใบใหม่แล้วก็เป็นใบล่าสุดเลยค่ะเพื่อนๆ จะสวยงามมากเลยค่ะนะคะ ใบนี้สวยงามมากเลยค่ะ ใบใหม่นะคะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ นะคะ ส่วนใบนี้นะคะน่าจะเป็นใบแรกๆนะคะของเขานะคะ อีกไม่นานเขาก็คงจะทิ้งใบนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าทิ้งใบไปนะคะ เราก็ไม่ต้องไปเสียดายเลยนะคะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้เขายัง ยังอยู่ได้อยู่นะคะ ยังไม่ ร่วงลงไปมากนักนะคะ ก็เอาไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าเขาร่วงลงไปนะคะ หรือเหลืองก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องเสียดายค่ะ เพราะว่าใบใหม่เห็นไหมคะ ใบใหม่ที่โผล่ขึ้นมาจะสวยงามแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ของใหม่จะดีกว่าของเก่าอยู่แล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะ อ่าลักษณะก้านใบนะคะ ลักษณะก้านใบของเขาก็จะออกเป็นสีนะคะ อ่า ก้านนี้นะคะ ออกเป็นสีดำนะคะเพื่อนๆ ส่วนก้านนี้นะคะขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะออกเป็นสีอ่า ออกน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้มเกือบดำนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ แต่ที่หลักๆก็น่าจะเป็นสีดำนะคะ ถ้าเขามีอายุ ที่มากขึ้นนะคะ ก้านเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนต้นนี้นะคะ เหมือนก้านนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะหลังใบก็ทั่วๆไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นกระดูกเป็นสีขาวนะคะ เป็นลูกไม้นะคะที่สวยงามมากเลยนะคะ ซึ่งป้าแต้ก็รักมากเหมือนกันนะคะต้นนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ถึงเขาจะเป็นลูกไม้ไม่มีชื่อนะคะ แต่ก็เป็นบอนสีนะคะที่สวยงามนะคะ อีกต้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆนะคะ บางทีบอนสีที่เป็นลูกไม้ผสม กันระหว่างสายพันธุ์หนึ่งกับอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะสวยงามเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนะคะ ถึงแม้จะไม่ทราบชื่อที่เด่นชัดนะคะ แต่ก็สร้างความสวยงามให้เราได้นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็พามานะคะ รับชมความสวยงามค่ะของบอนสีต้นนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะเพื่อนๆคงชอบนะคะ แล้วก็ได้ ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ ต้องคอยให้เพื่อนๆนะคะ ติดตามรับชมกันนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ